สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนแห่งการเริ่มต้นปีใหม่ในเดือนมกราคมนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณเองยังดูมีความแข็งแรงมีความมั่นคงกับความเป็นตัวเองดีนะครับเพียงแต่ว่าความสุขความสนุกสนานเนี่ยในเดือนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสอดคล้องกับในเรื่องการงานของคุณส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินไปกับอะไรที่มันดูไม่ค่อยเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่และในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณเหมือนกับในเดือนนี้เนี่ยช่วงเวลางานกับช่วงเวลาหยุดของคุณเนี่ยมันดูไม่สอดคล้องกับคนอื่นแต่ในเรื่องของคนรักหรือความรักของคุณนะครับจะมีส่วนช่วยกับการแก้ปัญหาของคุณได้เยอะและในเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภและความสำเร็จนะครับยังคงมีเกิดขึ้นได้แค่รูปแบบในช่วงต้นเดือนก็จะเป็นแบบหนึ่งในช่วงหลังครึ่งเดือนนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับว่าในเดือนมกราคม 2565 เนี่ยนะครับเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างและในช่วงต้นนี้นะครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพนะครับจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความสุขกายสบายใจมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจหวังทุกท่านตลอดปี 2565 นี้เลยทุกท่านนะครับผมและขอบคุณที่ทุกท่านติดตามผมมาด้วยเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับผม และเช่นเคยนะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแต่ก็ต้องบอกกันทุกครั้งนะครับว่านี่เป็นการทำนายแบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับเริ่มต้นปีคุณก็ยังคงมีความชัดเจนมีความมั่นคงกับความเป็นตัวเองยังดูมีความเข้มแข็งดีนะครับแต่อาจจะต้องอยู่กับสภาวะของการเริ่มปีนะครับด้วยความตึงเครียดหน่อยนะครับเพราะดาวศุกร์ที่มาอยู่ร่วมกับดาวตัวตนของคุณก็เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่จะต้องมาสัมพันธ์อยู่นะครับและดาวศุกร์เนี่ยเขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวตัวตนของคุณทำให้เกิดสภาวะของความเครียดนะครับและดาวศุกร์เองก็มีการเดินถอยหลังด้วยนะครับส่วนดาวพุธที่มาอยู่ร่วมเนี่ยถึงแม้จะเป็นดาวคู่สมพลกับดาวตัวตนของคุณก็ตามแต่ดาวพุธก็มีความหมายจากคำว่าอริอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหา นะครับที่จะต้องมีการแก้ไขอยู่นะครับถือว่าก็ยังมีเรื่องงานเรื่องปัญหาเข้ามาให้ทำอยู่ตลอดเหมือนกันแต่ก็ทำให้คุณเจอสภาวะกับความตึงเครียดด้วยเหมือนกันและโดยเฉพาะใครที่มีลูกหลานบริวารลูกน้องเยอะๆนะครับคุณอาจจะมีความเครียดเยอะหน่อยเพราะดาวศุกร์เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของความหมายของคำว่าปุตตะอะไรที่เกี่ยวกับบริวารลูกหลานนะครับซึ่งดาวเนี่ยมาสัมพันธ์กับคุณแต่ดาวศุกร์เขาเริ่มเดินถอยหลังนะครับในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรื่องเกี่ยวกับลูกหลานบริวารดูมีอะไรที่มันดูไม่ค่อยได้ดั่งใจด้วยนะครับและก็ส่งผลให้เกิดเรื่องของความเครียดกับคุณด้วย ส่วนในเรื่องสุขภาพนะครับก็อาจจะดูไม่ค่อยโปร่งนะครับแล้วก็อาจจะต้องระวังการเป็นอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเรื่องของคำว่ามรณะเนี่ยมันไปอยู่ในช่องวินาศถ้าจะเป็นอะไรก็เป็นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเป็นแบบปัจจุบันทันด่วนเลยแต่ดาวไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยก็ดีนะครับพอวันที่12เนี่ยดาวพุธนะครับก็จะถอยหลังนะครับมาอยู่ในช่องที่ชื่อว่าวินาศนะครับซึ่ง จะทำให้ในช่องตัวตนของคุณเนี่ยเหลือแต่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์มันก็จะมีสภาวะของความเครียดเกิดขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องของการเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องและบริวารนะครับแต่เวลาที่ดาวพุธถอยหลังมาอยู่ในช่องวินาศเนี่ยส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องระวังเนื่องจากดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูดนะครับการใช้คำพูดอะไรต่างๆเวลาดาวพุธตกวินาศเนี่ยเขาให้ระวังบางทีคุณสื่อสารอะไรไปอย่างคนรับสารเข้าใจไปอีกอย่างอาจจะเกิดความเสียหายเกิดความลำบากจากเรื่องของคำพูดได้เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังนะครับแถมดาวพุธตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันมีความอ่อนกำลังอยู่แล้วด้วยพอวันที่14นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายขึ้นมานะครับดาวอาทิตย์มาจากคำว่ามรณะเวลาย้ายมาทับตัวนะครับมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการมีเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับแต่บังเอิญดาวอาทิตย์เวลาย้ายมาอยู่ช่องนี้เนี่ยเขาสัมพันธ์ดีกับดาวทั้งสองดวงนะครับเขาเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวเสาร์เขาเป็นดาวคู่สมพลกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นการย้ายมาของดาวอาทิตย์นะครับอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้นะครับเพราะมาจากคำว่ามรณะมาสัมพันธ์ตัวนะครับก็ถือว่าการเดินทางไกลหรือการไปทำอะไรในที่ไกลๆมีงานในที่ไกลๆอาจจะส่งผลดีกับคุณนะครับเพราะอย่างน้อยนะครับถึงแม้มันจะมาจากคำว่ามรณะแต่เขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟกันมันจะมากระตุ้นความกระตือรือร้นของคุณให้มันดูไม่เหนื่อยจนมากเกินไป แต่ถ้าจะต้องระวังอะไรก็ระวังการเป็นไข้ตัวร้อนระวัง เรื่องของสุขภาพที่อาจจะต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความร้อนของร้อนนะครับ พอวันที่ 16 นะครับดาวอังคารก็ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องวินาศนะครับดาวอังคารมาอยู่ในจุดนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของทรัพย์สินนะครับระวังในเรื่องของอะไรที่ทรัพย์สินในบ้านนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับรถลาบ้านช่องเนี่ยนะครับระวังการสูญหายหรือการวางลืมหายอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจะต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยมาจากคำว่าพันธุนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ บ้านช่องเรื่องของรถลานะครับเวลาไปอยู่ในช่องวินาศก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับและโดยเฉพาะเดี๋ยวพอหลังวันที่ 19 ที่ดาวศุกร์เขาย้ายลงมาด้วยนะครับดาวศุกร์ย้ายลงมาเนี่ยข้อดีก็คือมันทำให้ความเครียดนะครับเพราะดาวคู่ศัตรูดาวเกี่ยวกับเรื่องเครียดเนี่ยนะครับมันไม่สัมพันธ์กับตัวคุณและมันก็ความเครียดก็ลดลงนะครับแต่ดาวศุกร์ถอยมาอยู่ในช่องวินาศอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆของใหม่ๆของคุณนะครับก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการสูญหายอยู่ด้วยเหมือนกัน และการที่ดาวอังคารนะครับที่เป็นความหมายของคำว่าพันธุไปอยู่ในช่องวินาศก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ได้นะครับซึ่งก็อาจจะสัมพันธ์กับการที่ดาวมรณะมาอยู่กับตัวคุณมีเหตุของการต้องเดินทางไกลนะครับไปอยู่ในที่ไกลนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับอาจจะเป็นการไปพักผ่อนของคุณในช่วงครึ่งหลังของเดือนก็ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรกันบ้างนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับการที่ยังมีดาวพฤหัสอยู่ในช่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็ยังทำให้มีเรื่องของการยับยั้งชั่งใจอะไรได้ดีในระดับหนึ่งการคิดอ่านมุมมองการหาเงินหาทองอะไรเนี่ยยังวิเคราะห์ยังประเมินได้ดีนะครับแต่ดาวพฤหัสเองก็มีความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ยังคงต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินเสียทองหรือว่ามีการทรัพย์สินที่จะต้องระวังการสูญหายอยู่ด้วยเช่นกันนะครับส่วนดาวการเงินเองดาวราหูนะครับก็ยังคงมีความอ่อนกำลังดาวยังคงได้ตำแหน่งนิดนะครับและไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าปุตตะก็อาจจะเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยอาจจะเข้ามาได้จากการทำอะไรแบบรวมๆกันเป็นกลุ่มนะครับและคุณเองก็อาจจะอยากมีการใช้เงินไปกับการลงทุนอะไรใหม่ๆการลงทุนเองการทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือเกี่ยวกับการ เสี่ยงโชคการทำอะไรที่หาความสุขความสำราญให้ตัวเองนะครับซึ่งก็อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องนั้นอยู่พอสมควรหรือแม้แต่การใช้เงินไปกับเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับและในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรืออะไรที่เกี่ยวกับความสุขความสำราญเนี่ยดาวมันก็มาอยู่กับตัวและเป็นคู่ศัตรูกับดาวตัวตนของคุณเองและเดินถอยหลังด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องที่เครียดนะครับก็อาจจะมาจากเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับด้านของบริวารลูกหลานเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเครียดด้วยเหมือนกันนะครับแต่ ดาวการเงินของคุณนะครับดาวราหูยังอยู่ร่วมกับดาวเกตซึ่งเป็นดาวที่เป็นหัวกระหางเวลาอยู่ร่วมกันยังสามารถเกิดการหมุนเวียนยังครบองค์นะครับเกิดการหมุนเวียนการโฟลว์ได้ดีเพราะฉะนั้นในด้านการเงินยังคงหมุนเวียนได้ดีนะครับและการที่ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่15เนี่ยการมีดาวอังคารที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยนะครับดาวยังเล็งอยู่กับดาวการเงินของคุณและดาวอังคารกับดาวราหูดาวการเงินของคุณเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสมีโชคลาภทางการเงินนะครับยังมีความสำเร็จทางการเงินอะไรเกิดขึ้นได้แบบเร็วๆดีนะครับแต่พอวันที่16ดาวอังคารย้ายออกไป นะครับพอดาวอังคารย้ายออกไปเนี่ยไม่มีดาวคู่ธาตุมาเล็งกับดาวการเงินของคุณและดาวความสำเร็จนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของโชคลาภทางการเงินความสำเร็จทางธุรกิจทางการเงินก็อาจจะดูลดลงหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ12เนี่ยดาวพุธเขาถอยหลังมานะครับ14เนี่ยดาวอาทิตย์เขาย้ายขึ้นไปและ19ดาวศุกร์ก็จะถอยหลังตามมาด้วยนะครับซึ่งการที่ดาวศุกร์นะครับถอยหลังมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับช่องของคำว่าวินาศเนี่ยดาวศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับดาวศุกร์กลับมามีกำลังที่ดีถึงแม้ดาวจะเดินถอยหลังก็ตามซึ่งพอดาวศุกร์มีกำลังดีเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์ไปถึงดาวการเงินของคุณด้วยเพราะดาวการเงินของคุณเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านของดาวศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังส่งผลดีกับด้านการเงินนะครับโดยเฉพาะนะครับเวลาดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนการอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับแต่ดาวที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆไปอยู่ในช่องวินาศเพราะฉะนั้นการลงทุนกับอะไรที่มันดูมีความเสี่ยงบ้างนะครับอะไรที่มันดูลับๆต้องปกปิดบ้างยังมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะมองในจุดที่ต้องระวังก็คือเวลาดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องปุตตะใช้เงินไปกับเรื่องของความสุขความสำราญซึ่งเวลาดาวปุตตะไปอยู่ในภพวินาศมันหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่มีการใช้ไปลงทุนไปเนี่ยบางทีมันก็เป็นอะไรที่มันจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับก็อาจจะหมายความว่าบางทีใช้ไปกับสิ่งที่บางทีดูมันเป็นนามธรรมอ่ะมันเป็นอะไรที่มันใช้ไปและดูไม่เป็นรูปธรรมนะครับก็ต้องระวังและก็ต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินที่มันมีการสูญหายอะไรใหม่ๆที่ซื้อเข้ามาอาจจะมีการสูญหายได้นะครับเพราะในดวงของคุณเนี่ยการที่ดาววินาศไปอยู่ในช่องกระดุมพระมันต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสูญหายของเรื่องการเงินหรือทรัพย์สินอยู่พอสมควรเลย มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์ยังมาทับตัวอยู่งานยังมีเข้ามาให้คุณได้ทำอยู่นะครับถึงแม้ ดาวศุกร์จะเริ่มเดินถอยหลังทั้งเดือนด้วยเหมือนกันนะครับก็ทำให้ในเรื่องการงานเข้ามาอาจจะดูอืดขึ้นนะครับแต่ดาวศุกร์ดาวการงานของคุณกับดาวตัวคุณเนี่ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูกันคู่นี้เวลาเจอกันมันทำให้มีความกังวลมีความต้องตึงเครียดในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นคุณยังคงเป็นเดือนที่มีความเครียดกับเรื่องของงานนะครับและดาวศุกร์เองเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องของปุตตะก็ความเครียดส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของลูกน้องและบริวารด้วยเหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยนะครับการที่ดาวการงานของคุณยังอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับดาวพุธมาจากคำว่าอรินะครับก็ยังสามารถมีอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆได้ดีนะครับดาวพุธมาจากคำว่าสุภะเจ้านายหรือคนช่วยเหลือก็ยังมีส่วนช่วยกับการแก้ปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานได้นะครับถึงแม้ว่าเดือนนี้ดาวพุธเองก็จะมีการเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นยังมีการช่วยมีการส่งเสริมแต่ก็อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ในเดือนนี้เพราะดาวมีการเดินถอยหลังนะครับพอวันที่ 12 ดาวพุธก็ถอยหลังมาอยู่ในช่องวินาศจุดหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือการใช้คำพูดการสื่อสารนะครับส่วนดาวการงานของคุณก็เหลืออยู่กับดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีความเครียดมากขึ้นหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยดาวที่เกี่ยวกับความสำเร็จเขายังแข็งแรงดีอยู่เพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีความเครียดแต่เวลาทำอะไรก็ยังคงมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีนะครับพอวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ก็ย้ายขึ้นมาร่วมนะครับดาวอาทิตย์มาจากคำว่ามรณะนะครับแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวที่เป็นคู่สมพลกับดาวการงานของคุณเพราะฉะนั้นการย้ายมาของดาวอาทิตย์อาจจะเพิ่มทำให้ประสิทธิภาพทางด้านการงานของคุณทำได้ดีขึ้นมีการคิดอ่านมีความกระตือรือร้นได้ดีขึ้นนะครับแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากคำว่ามรณะนะครับเวลามาสัมพันธ์กับดาวการงานอาจจะเป็นงานเก่าที่กลับมาหรือในเรื่องการงานของคุณมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือมีการยืดเยื้อออกไปบ้างเพราะมรณะมันหมายถึงความยาวนานก็ได้แต่การยืดหรือการเลื่อนอะไรออกไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลดีกับการงานของคุณในช่วงนั้นทำให้มีประสิทธิภาพในด้านการงานที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้ในเรื่องการงานเดินถอยหลังมันจะดูงานจะดูอื้อๆอยู่แล้วก็ตามและพอวันที่16ดาวอังคารก็ย้ายนะครับออกจากบ้านตัวเองทำให้เรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆก็จะดูยากขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับและพอวันที่19ดาวการงานของคุณก็ถอยมาอยู่ในช่องที่ชื่อว่าวินาศนะครับเวลาดาวการงานตกวินาศงานอาจจะดูมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นหรืองานมันจะดูนิ่งๆนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในจุดที่สามารถมีการเซตหรือมีการจัดระบบวันหยุดของคุณได้เนี่ยนะครับคุณอาจจะลองหยุดไม่ตรงกับคนอื่นก็ได้นะเพราะในช่วงแรกที่มีดาวการงานมา ทับตัวคุณเหมือนกับคุณยังคงต้องทำงานยังคงต้องมีความเครียดแต่ในช่วงหลังวันที่19ที่ดาวการงานไปอยู่ในช่องวินาศเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการพักงานหรือการหยุดงานนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะลองไปเปลี่ยนวันหยุดไปหยุดเอาในช่วงหลังวันที่19ก็ได้นะครับแต่ในมุมที่ดีนะครับเวลาดาวการงานของคุณมาอยู่ในช่องนี้ถึงแม้ดาวมันจะยังเดินถอยหลังแต่ตำแหน่งนี้ดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งมหาจักรดาวมันมีกำลังยิ่งใหญ่ดีนั่นหมายความว่าถ้างานอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศงานเกี่ยวกับด้านของเบื้องหลังนะครับงานอะไรที่จะต้องมีการปกปิดมีการลับๆอะไรเกี่ยวกับการเคลียร์สต็อกอะไรต่างๆเนี่ยคุณยังจะสามารถทำงานในด้านนั้นได้ดีเพราะดาวการงานอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุซึ่งถือว่ามีคุณสมบัติที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองในมุมที่เสียก็คือถ้าเกิดคุณจะจัดการงานอะไรในช่วงนี้ที่เกี่ยวกับงานต่างประเทศงานเคลียร์สต็อกงานเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะต้องทำเองเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นความหมายของคำว่าปุตตะบริวารลูกน้องอยู่ในช่องวินาศเนี่ยลูกน้องหรือบริวารก็อาจจะแบบช่วงนี้หาตัวไม่ค่อยเจอนะครับหรือดาวพุธก็มาจากคำว่าสุภะคนช่วยเหลือคนสนับสนุนก็อยู่ในช่องวินาศก็อาจจะไม่ค่อยมีใครที่จะมาคอยช่วยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องลงมือเองนะครับซึ่งคุณยังทำในเรื่องเหล่านั้นได้ดีในช่วงนี้ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับซึ่งดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวจันทร์นะครับแล้วก็ช่องที่เกี่ยวกับความรักของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือช่องราศีกรกฎซึ่งในเดือนนี้เนี่ยไม่มีดาวอะไรมาโคจรอยู่ในช่องความรักของคุณเพราะฉะนั้นเราก็จะดูจากเรื่องของการเดินทางของดาวจันทร์เป็นหลักนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่รวมสภาวะที่ในเดือนนี้คุณค่อนข้างมีความเครียดกับเรื่องของการงานกับการต้องแก้ปัญหานะครับถ้ามาดูในเรื่องเฉพาะความรักเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3เนี่ยดาวความรักของคุณนะครับอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับช่องวินาศนะครับอาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคนรักของคุณดูค่อนข้างจะมีความแง่งอนกันมากหน่อยแล้วก็อาจจะดู ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่อาจจะเหมาะกับการแยกกันในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ที่ต่างคนอาจจะในช่วงต้นปีก็อาจจะเป็นช่วงที่แยกกันนะครับไป สังสรรค์อะไรต่างๆโดยแบบแยกกันเพราะดาวความรักไปอยู่ในวินาศมันหมายถึงอะไรที่อยู่แยกกันนะครับและดาวจันทร์เจอกับดาวอาทิตย์คู่นี้ค่อนข้างดูมีความแง่งอนกันส่วนดาวอาทิตย์มาจากคำว่ามรณะก็เป็นช่วงที่ดูห่างกันด้วยแต่ถ้าจะมีอะไรต้องระวังก็ถือว่าคงต้องระวังในเรื่องสุขภาพของคู่ของคุณด้วยเหมือนกันอาจจะเป็นอะไรแบบด่วนๆปัจจุบันทันด่วนแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับก็ระวังไว้ก็ดีนะครับพอในช่วงวันที่4ถึงวันที่5นะครับดาวความรักก็มา อยู่ในช่องตัวตนของคุณ ดาวความรักมาอยู่ในตำแหน่งนี้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง ดาวเขามีความอ่อนนะครับ แต่ในข้อดีก็คือเขาก็จะค่อนข้างโอนอ่อนอ่อนโยนนะครับคล้อยตามคุณซะส่วนใหญ่เหมือนกับเขาก็จะเอาอกเอาใจคุณได้ดีแหละนะครับ เพราะว่าดาวความรักเนี่ยนะครับก็เจอกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นถือว่าในช่วงนี้เขาก็จะสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ดีนะครับ และก็คล้อยตามคุณได้ดีด้วย ช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 นะครับ ดาวความรักไปอยู่ในช่องการเงินนะครับ คนรักของคุณอาจจะมาช่วยในการจัดการในด้านการเงินได้ดี เพราะว่าดาวจันทร์เวลาเจอกับดาวพฤหัสมันเป็นดาวคู่ธาตุมันทำให้ดูมีความมั่นคงกับเรื่องนั้นๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่เขาเนี่ยเหมาะกับการช่วยติดต่ออะไรทางด้านการเงิน แล้วก็เป็นคนที่วางระบบอะไรได้ดีด้วย เพราะดาวพฤหัสมันมาจากทั้งเรื่องของการเจรจา และก็เรื่องที่เกี่ยวกับการอยู่เบื้องหลังการวางระบบอะไรต่างๆ วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 นะครับ ดาวความรักมาอยู่ในช่องสหัชชะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารข้อมูลข่าวสารนะครับ อาจจะมีการเดินทางด้วยกันนะครับ แต่ ตำแหน่งนี้มันเป็นราหูล่าจันทร์มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็อาจจะมีอะไรที่มันจะต้องมีการปกปิดไม่สามารถบอกกับคนรักของคุณได้เหมือนกัน วันที่ 10 ถึงวันที่ 12 นะครับ ดาวคนรักของคุณหรือความรักของคุณมาอยู่ในคำว่าพันธุ เธออาจจะต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวนะครับ อาจจะทั้งของเขาหรือทั้งของคุณก็ได้ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยดาวมีกำลังโดดเด่นดีได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ตำแหน่งมหาจักร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรื่องปัญหาครอบครัวของเขาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงอะไรที่เกี่ยวกับด้านอสังหานะครับ ทั้งของเขาและของคุณเนี่ยสามารถจัดการได้ดี คุณสามารถให้เขาช่วยในการจัดการในเรื่องเหล่านี้ได้ดี เพราะดาวคู่ไปอยู่ในช่องเกี่ยวกับคำว่าพันธุ แต่ดาวพันธุไปอยู่ในช่องเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนะครับ ก็มีความเข้มแข็งกับการจัดการทำอะไรได้สำเร็จได้ดี ช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 นะครับ ดาวความรักของคุณคนรักของคุณก็มาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพปุตตะ มาเจอกับดาวราหูเจอกับดาวเกต เป็นช่วงที่คนรักของคุณจะดูมีความสดใสดี ความรักของคุณจะดูมีความสดใสดีนะครับ แล้วก็ใส่ใจดูแล take care กันได้ดีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ถือว่าคุณกับคู่ก็จะมีเรื่องของการใช้เงินอยู่พอสมควรเลย เพราะมันไปอยู่ร่วมกับดาวราหูที่มาจากเรื่องของการเงิน ซึ่งดาวมันเป็นนิจอยู่แล้วนะครับ และ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความสุขความสำราญนะครับ ความสนุกสนานเนี่ยดาวมันยังคงเป็นอะไรเรื่องหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเครียดกับคุณ เพราะฉะนั้นมันมีความสุขกับการสนุกสนานได้จับจ่ายได้ใช้เงิน แต่ก็อาจจะทำให้คุณมีความเครียดในเรื่องการเงินกับคู่ได้เหมือนกัน ช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 นะครับดาวความรักไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอรินะครับความรักหรือคนรักกับคุณเนี่ยก็จะดูขัดขัดกันได้ง่ายหน่อยนะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยถามว่าขัดกันเรื่องอะไรนะครับเวลาและดาวอริมันไปอยู่ในเรื่องของวินาศเนี่ยก็ระวังในเรื่องคำพูดหรือบางทีจริงๆจะบอกว่าในเรื่องของเหตุผลเนี่ยก็อาจจะไม่มีทางรู้ได้เหมือนกันเพราะความขัดแย้งมันไปตกวินาศไม่รู้ว่าขัดแย้งกันด้วยเรื่องอะไรนะครับคือง่ายๆว่าอาจจะไม่ต้องหาเรื่องเหตุผลว่าขัดกันเพราะเหตุผลอะไร วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 นะครับดาวความรักคนรักของคุณมาอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงมั่นคงเขาจะมีความชัดเจนกับความเป็นตัวเองได้ดีนะครับแต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือการทำอะไรแบบเด็กๆนะครับอาจจะทำอะไรที่โลดโผนเกินไปหรือการลงทุนอะไรในช่วงนี้นะครับการที่อยากเริ่มอยากลงทุนอะไรของคนรักของคุณบางทีอาจจะต้องระวังกับการเสียเงินเสียทองได้เหมือนกันเพราะดาวมันเป็นจันทร์ล่าราหูนะครับมันทำให้ดาวราหูอ่อนลงอีกซึ่งดาวราหูมาจากเรื่องของการเงินและมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับปุตตะทำอะไรแบบเด็กๆการลงทุนอะไรในช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ในช่วงนี้ก็เลี่ยงไปก่อน ช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นะครับดาวความรักไปอยู่ในช่องมรณะเป็นช่วงที่อาจจะรู้สึกถึงความห่างๆกันหน่อยนะครับมีเหตุที่จะต้องห่างกันนะครับและมันเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวมรณะเองก็มาทับตัวคุณก็เป็นจังหวะที่คุณมีความรู้สึกถึงความห่างเหินกันในช่วงนี้ 22 ถึง 24 นะครับดาวความรักมาอยู่ในภพสุภะเป็นช่วงที่ความรักก็กลับมาดูมีความสุขดีนะครับ คนรักคุณจะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนในการส่งเสริมได้ดีถึงแม้จะเป็นการสนับสนุนแบบอยู่เบื้องหลังเพราะดาวจันทร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับคือ เป็นจุดที่ดีแหละนะครับส่งเสริมสนับสนุนกันได้ดี แม้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับการสนับสนุนการส่งเสริมมันจะไปอยู่ในช่องวินาศหมายถึงเป็นการสนับสนุนแบบอยู่เบื้องหลังแต่ก็ยังถือว่าเป็นการสนับสนุนที่ดีสำหรับคุณ ช่วง 25 หรือ 26 นะครับดาวความรักไปอยู่ในช่องการงานนะครับ คนรักของคุณก็อาจจะต้องไปอยู่กับการงานนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยดาวการงานเองก็ไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนก็ต่างจะต้องแยกกันจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงานของแต่ละคนก็อาจจะเป็นช่วงที่แยกกันไปจัดการภาระทางด้านการงาน ช่วง 27-28 นะครับคนรักและความรักไปอยู่ในช่องโชคลาภนะครับคนรักของคุณก็มีเกณฑ์กับการจะมีโชคมีลาภอะไรแบบเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับได้ของขวัญได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมีเกณฑ์กับการจะได้รับแบบนั้นนะครับหรือเขาไปทำอะไรที่มันเป็นการทำรวมกลุ่มกันเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จเกิดอะไรกับเขาได้ดีนะครับถึงแม้จะเป็นอะไรที่มันได้แบบไม่คาดคิดก็ได้นะเพราะตัวของคนรักของคุณไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะครับดาวเป็นนิดแต่ดาวโชคลาภเนี่ยไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับวินาศก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จที่แบบเกิดได้แบบไม่คาดคิดนะครับ 29ถึง30นะครับดาวความรักไปตกวินาศอีกรอบเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะดูอึดอัดกันหน่อยนะครับอาจจะดูเหมือนเป็นช่วงที่ยังมีการต้องแยกกันอยู่แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังถือว่ายังมีการสนับสนุนการส่งเสริมแบบอยู่แบบห่างๆนะครับการเป็นเบื้องหลังให้กันได้ดีเพราะดาวจันทร์ก็ยังอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นเรื่องของการสนับสนุนเพียงแต่ว่ามันเป็นการสนับสนุนแบบอยู่เบื้องหลังนะครับอาจจะไม่ได้ออกมาอยู่ในเบื้องหน้าแบบชัดเจนแต่ถือว่ายังสนับสนุนกันได้ดีและ31นะครับส่งท้ายปลายเดือนก็จะเป็นช่วงที่ คนรักของคุณก็จะกลับมาดูแลเอาอกเอาใจคุณได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีความแง่งอนกันง่ายเหมือนกันเพราะดาวจันทร์ต้องมาเจอกับดาวอาทิตย์คู่นี้มันเป็นคู่ของความแง่งอนที่จะเกิดขึ้นด้วยเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีนะเดือนนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับในจังหวะที่ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยเพราะฉะนั้นมีโอกาสกับการมีโชคลาภตั้งแต่ต้นปีด้วยเช่นกันเพราะดาวมันแข็งแรงนะครับแถมดาวโชคลาภของคุณเนี่ยก็เล็งอยู่กับดาวราหูที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็เลยชัดเจนว่ามีโอกาสกับมีโชคลาภทางการเงินมีความสำเร็จอะไรทางด้านการเงินนะครับลาภผลทางการเงินที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็เกิดได้แบบเร็วๆด้วยเพราะมันเป็นดาวคู่ธาตุลมเกิดได้แน่นอนเกิดได้แบบเร็วด้วยเช่นกันนะครับและพอ12ดาวพุธย้ายนะครับ14ดาวอาทิตย์ย้ายไปพอวันที่16ดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าภพวินาศนะครับเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในช่องของภพวินาศดูว่าโชคลาภมันอาจจะแปลว่าโชคลาภพังไปโชคลาภอาจจะเกิดได้ยากขึ้นโชคลาภอาจจะดูมีการติดขัดนะครับแถมดาวโชคลาภต้องไปเจอกับดาวพุธที่ความหมายหนึ่งมันเป็นคำว่าอริมันก็เลยดูทำให้เกิดการติดขัดกับเรื่องของการประสบความสำเร็จหรือการมีโชคลาภอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่จุดที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการที่ดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในช่องนี้เนี่ยนะครับดาวมันยังมีกำลังเด่นดีซึ่งตำแหน่งนี้ดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาวิราชถือว่าดาวเนี่ยมีกำลังเกือบสูงสุดนะครับอาจจะไม่ได้มีกำลังสูงสุดละแต่ก็เกือบแล้วเพราะฉะนั้นดาวอังคารดาวโชคลาภของคุณยังมีกำลังเด่นอยู่เพียงแต่ว่าดาวความสำเร็จโชคลาภเนี่ยมันไปเด่นในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมที่ดีก็คือความสำเร็จของคุณยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีแต่มันอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคำว่าวินาศความสำเร็จโชคลาภอะไรที่เกี่ยวกับสายมูเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับอาจจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการมูแบบเต็มๆหรืออะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับด้านของออนไลน์คุณยังสำเร็จได้ดีหรือ อะไรที่มันเกี่ยวกับการที่ต้องมีการปกปิดนะครับหลบเลี่ยงบ้างอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความมันจะยังมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีโดยเฉพาะเดี๋ยวพอหลังวันที่ 19 ที่ดาวศุกร์เขาย้ายลงมาด้วยนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายลงมาอยู่ในช่องวินาศและดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับดาวศุกร์มาจากเรื่องการงานเพราะฉะนั้นงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านของการอยู่เบื้องหลังงานที่เกี่ยวกับสายด้านของออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับงานที่เกี่ยวกับด้านของพวกคดีความพวกนี้จะยังมีโอกาสสำเร็จนะครับมีเรื่องของโชคลาภกับงานด้านนี้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำเร็จของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับก็ในเดือนนี้ถือว่าเรื่องของความโชคลาภของคุณยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งเดือนแค่รูปแบบของโชคลาภมันมาต่างกันนะครับก็ในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 15 ที่ดาวโชคลาภอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรมันมีโอกาสเกิดโชคลาภได้ทุกเรื่องและเป็นโชคลาภที่แบบเกิดแบบเปิดเผยก็ได้นะครับเกิดได้แบบสม่ำเสมอแต่พอวันที่ 16 เป็นต้นไปดาวโชคลาภไปอยู่ในช่องวินาศโชคลาภในรูปแบบธรรมดาอาจจะเกิดได้ดูยากขึ้นแต่โชคลาภที่มันจะต้องมีการเสี่ยงหน่อยออกเทาๆหน่อยอะไรที่ต้องมีการปกปิดหน่อยหรือออกแนว underground หน่อยนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับคุณก็จะยังมีโอกาสเกิดโชคลาภกับเรื่องนั้นๆหรือเป็นการพึ่งพาอะไรที่เกี่ยวกับด้านของสิ่งลี้ลับสายมูค่อนข้างชัดเจนในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ลองพิจารณาดูนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ